มาดูวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนในหัวข้อเรื่องการพูดแสดงความคิดเห็นจากเรื่องที่ฟังและดูอย่างมีเหตุผล มาดูต่อสำหรับเรื่องนี้นะคะ กิจกรรมเดี๋ยวคุณครูแพทใครอยู่ใกล้พัดลมเอ่ยมีใครอยู่ใกล้พัดลมไหมคะ
ไม่ครับ
เสียงพัดลมลูกเมื่อกี้อยู่ห่างพัดลมหน่อยนะมาดูกิจกรรม ฟังและดู รู้ประเด็นแสดงความคิดเห็นได้ ให้นักเรียนฟังและดูวิดีทัศน์เรื่องก่อนฉีดวัคซีนต้องดู และแสดงความคิดเห็นจากเรื่องอย่างเหมาะสมเดี๋ยวครูแพทมีวิดีทัศน์นะคะ จะให้นักเรียนดูมาดูวิดีทัศน์นะคะ นักเรียนเห็นไหม
เห็นครับ
วัคซีน
ได้ยินเสียงไหมคะ
ยังไงครับหมอ
ได้ยินครับ
นี่คือวัคซีน
มันไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ครับ
วัคซีนโควิด
ผมไม่ได้ยินเลย
หน้าที่ของมัน
ได้ยินไหมคะ ไม่ได้ยินเลยเหรอ
ครับ
เสียงเบาใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้กระดูกไปร้อนเลยเสียงดังฟังชัดเลย
แต่กว่านี้กระดุ้งเลย
อันนี้นักเรียนน่าจะเคยดูมั้ง
วัคซีนโควิดมันทำหน้าที่ยังไงครับหมอ
ผมไม่เคยดู
ผมไม่เคยดูเลย
อ้าวเหรอ
นี่คือโควิดวัคซีนโควิดและนี่คือหน้าที่ของมัน วัคซีนทำหน้าที่เป็นผู้ซ้อมซ้ายขวาให้ร่างกาย
นิดนึง
เชื้อโรคเมื่อได้รับเชื้อ
มีหูฟังไหมใช้หูฟัง
สังคมไทยสู้โควิด
เปิดเพิ่มเสียงของเราสุดๆเลยค่ะ
ฉีดวัคซีนแล้วยังจะ
สุดแล้วใช่ไหม
ได้ไหม
ฟังก็เอาไปอยู่ผมไม่ได้ยินไม่ได้ยินแล้วครู
ไม่ต้องกลัว
ไม่มีเสียงเลยเหรอคะ
มันมีครับ
สังคมไทยสู้โควิดวัคซีน
นิดเดียวครับ
ต้องหมอ
อ๋อเหรอ
ฉีดวัคซีนโควิดแล้วก็เที่ยวเลยดิ
ไม่ได้ยินเสียงเลยเหรอ <laughs> ทำไงดีเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะงั้นครูแพทเดี๋ยวเอาลำโพงมาเพิ่มเสียงให้
เสียงมันเป็นเสียงพัดลม
เป็นเสียงเหมือนคนตดแบบโคตรรุนแรงอ่ะเหมือนไม่ได้ขี้มาเป็นเดือน
เหลือตังค์แล้วไม่ทันแต่
แบบเราแบบว่าอยู่คนไกลอ่ะโอ้
อ่ะเดี๋ยวลองฟังนะ เดี๋ยวฟังใหม่เนาะ เดี๋ยวลองดูนะคะว่าเสียงมันจะเพิ่มขึ้นไหม
วัคซีนโควิดมันทำหน้าที่ยังไงครับหมอ วัคซีน
เสียงคนเรากินอะไรอยู่สักอย่าง
ใครอยู่ใกล้พัดลมเอ่ย
ไม่ได้อยู่ไกลอะครู
หรือใครทำอะไรอ่ะลูก อ่ะมาฟังนะ ลองฟังแล้วบอกครูแพทนะคะว่าได้ยินไหม
วัคซีนโควิดมันทำหน้าที่ยังไงครับหมอ
ได้ยินไหมคะ
นี่คือวัคซีน
ได้ยินครับ
มันได้ยินนิดเดียว
โควิดวัคซีนโควิด
ได้ยินครับ
และ
อ่ะโอเคอ่ะฟังนะ
วัคซีนทำหน้าที่เป็นเหมือนคู่ซ้อมซ้ายขวาให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันเชื้อโรคเมื่อได้รับเชื้อ ร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันสู้กับเชื้อโรคได้ สังคมไทยสู้โควิด วัคซีนบวกวิถี New Normal ฉีดวัคซีนแล้วยังจะติดเชื้อโควิดอีกไหมติดได้ดิกลัวเปล่าไม่ต้องกลัวทำอย่างที่สองเจอเชื้อก็พร้อมสู้สังคมไทยสู้โควิด วัคซีนบวกวิถี New Normal ฉีดวัคซีนโควิดแล้ว ก็เที่ยวเลยดิถึงฉีดวัคซีนแล้ว แต่ยังไงก็ต้อง New Normal อย่าลืมสวมหน้ากากล้างมือเป็นระยะสังคมไทยสู้โควิด
อ่ะจบไปแล้ว ใครอยู่ไหนเนาะเสียงอะไรเนาะ
ใหม่ครับครู
<laughs> มาดูต่อ คราวนี้จากวิดีโอที่นักเรียนดูจะมีอยู่3ตอนใช่ไหมตอนแรกไปฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ ตอนที่2ไปเดินตลาด แล้วก็ตอนที่3จะออกไปเที่ยวใช่ไหมคะคราวนี้มาดูคำถามแสดงความคิดเห็น เขาบอกว่านักเรียนคิดว่าเนื้อหาของสื่อวิดีทัศน์นี้ให้ความรู้ที่เหมาะสมหรือไม่อย่างไรก่อนอื่นครูแพทถามก่อน ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นเหมือนหรือไม่เหมือน มันเป็นความคิดเห็นของเราอะค่ะก่อนอื่นครูแพทถามว่าเหมาะสมไหมคะวิดีทัศน์เมื่อกี้เหมาะสมไหม
ไม่
เหมาะไหมคะ
ไม่
โอเค แล้วคนที่บอกว่าเหมาะสม เหมาะสมเพราะอะไร
ไม่ผมไม่ได้บอก
<laughs> เอาคนที่เหมาะสม
ครูต้องถามแล้วครูบอก
เดี๋ยวขอชาร์จขอชาร์จ เหมาะสมเพราะอะไรคะชาร์จ
วายแปดขวบ
<laughs> เร็วร่วมกันแสดงความคิดเห็นค่ะ ไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะ
บอกการป้องกันโควิดค่ะ
อะไรนะคะ
บอกการกันโควิด
บอกการป้องกันโควิด เฟรมค่ะ เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมคะ
ไม่เหมาะสมครับ
ไม่เหมาะสมทำไมคะ เพราะอะไร
เพราะว่า วัคซีนมัน ไม่ได้ป้องกัน100%ครับ
โอเค ต่อไปต้าค่ะ เหมาะสมไหม ต้าอยู่ไหมคะ <laughs> อยู่ เหมาะสมไหมคะ
กำลังคิด
ยังไม่เหมาะสมเพราะว่ามันน่าจะยังแบบยังไม่สมบูรณ์เรื่องวัคซีนอะครับ
อ๋อ เน้นไทยค่ะ ว่าไง
ไม่เหมาะสมครับ
ทำไมคะ เพราะ
ว่า วัคซีนไม่สามารถป้องกันได้แบบ100%เต็มครับครู
อ๋อ โอเคค่ะ เติ้ลอยู่ไหมคะ
ครับ
เติ้ลอยู่ไหมเติ้ลเหมาะสมไหมคะ เนื้อหาเมื่อกี้ความรู้ที่ได้จากวิดีทัศน์เมื่อกี้เหมาะสมไหม เนื้อหาของสื่ออะค่ะ วิดีทัศน์ที่ดูเมื่อกี้เหมาะสมไหมคะ เหมาะสม เพราะอะไรคะ ไม่ได้ยินเลยครับเติ้ล
มันก็ไม่
<laughs> เสียงหาย ไม่ได้ยินเลย ต่อไปเป็นการแสดงความคิดเห็นของครูแพทเนาะสำหรับครูแพทครูแพทคิดว่ามันเหมาะสม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นการบอกถึงข้อมูลที่เราจะต้องเตรียมตัวค่ะ ก่อนฉีดวัคซีน แล้วก็ปฏิบัติตนหลังจากฉีดวัคซีน นักเรียนเห็นไหม ก่อนที่เขาจะไปฉีดวัคซีนเสร็จแล้ว เมื่อกลับมา เขาจะไปตลาด เขา ต้องเป็นยังไงคะ ไปตลาดเขาก็ต้องป้องกันใช่ไหมคะ ด้วยการสวมหน้ากากอนามัย แล้วก็เขาจะไปเที่ยวใช่ไหมคะ เขาบอกว่าไปได้ไหมก็สามารถไปได้แต่เขาก็ต้องป้องกันตัวเองใช่ไหมคะ โดยการสวมหน้ากากอนามัยเช่นกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาเพิ่งไปฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่ามันป้องกันได้100%ไหม
ไม่ครับ
ก็ยัง เพราะฉะนั้นเขาต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะ ป้องกันตัวเองด้วย สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา แล้วก็ยิ่งเพิ่งไปฉีดวัคซีนมา สิ่งที่ต้องทำก็คือควรที่จะพักใช่ไหมคะ พักผ่อนอยู่ที่บ้านดูอาการก่อน ไม่ใช่ฉีดเสร็จแล้วสามารถไปไหนต่อไหนได้เลยเนาะ คราวนี้มาดูต่อทุกคนแสดงความคิดเห็นไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ มาดูต่อกันเลย แล้วคราวนี้ครูแพทถามต่อ ถ้านักเรียนฉีดวัคซีนแล้ว นักเรียนจะเดินทางไปเที่ยวหรือไม่ เพราะเหตุใด
ไม่ครับ
ไม่ครับ
ไม่เพราะ
เพราะ
วัคซีนมาคงจะหมดเรี่ยวหมดแรงนะ
ใช่ไหม มันอย่างแรกเลย มันน่าจะผลอาการข้างเคียงใช่ไหมคะ หลังจากฉีดวัคซีนแล้วน่าจะหมดเรี่ยวหมดแรงเลยแหละ <laughs> น่าจะได้นอนพักใช่ไหมคะ มาดูต่อไปค่ะ นักเรียนคิดว่า มีความคิดเห็นเกี่ยวกับการนำเสนอสื่อวิดีทัศน์นี้อย่างไรคะ เป็นยังไงสื่อวิดีทัศน์นี้ทำให้เข้าใจเรื่องอะไรคะ
ทำให้
เรื่องการป้องกันตนเอง
การป้องกันตนเองแล้วก็การดูแลตนเองก่อนฉีดวัคซีนแล้วก็หลังฉีดวัคซีนใช่ไหม โอเคค่ะ มาดูต่อไปสำหรับวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนก็คือการพูดแสดงความคิดเห็นใช่ไหมคะ จากเรื่องที่ฟังและดูอย่างมีเหตุผล มาดูจุดประสงค์ จุดประสงค์ข้อแรก บอกหลักการพูดแสดงความคิดเห็นจากเรื่องที่ฟังและดูได้ 2 พูดแสดงความคิดเห็นจากเรื่องที่ฟังและดูได้ 3 มีมารยาทในการฟัง การดูและก็การพูด มาดูเลยสำหรับการพูดแสดงความคิดเห็นจากเรื่องที่ฟังและดูนะคะ ก็คือเป็นการพูดแสดงความคิดเห็นจากเรื่องที่ฟังและดู เป็นการพูดที่ต้องใช้สติ แล้วก็มีเหตุผล เพื่อไม่ให้ขัดแย้งกับผู้อื่น เพราะแต่ละคนมีมุมมองที่ต่างกันใช่ไหมคะคน100คนพูดเหมือนกันทั้ง100คนไหมลูก คน100คนก็พูดเหมือนกัน ความคิดเห็นก็แตกต่างกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นยังไงต้องใช้สติแล้วก็มีเหตุผลใช่ไหมคะ เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งกัน มาดู อันนี้คือตัวอย่างนะคะ บุคคลที่ถือว่าเป็นนักพูด มาดู อันนี้คือตัวอย่างในประเทศไทยของเรานะคะ ก็จะมีบุคคลตัวอย่างมากมายเลย แต่สำหรับวันนี้ครูแพทยกมาให้3คนนะคะ คนแรกก็คือ คุณโย่งเชิญยิ้ม หรือลุงโย่งใช่ไหม นักเรียนจะเห็นว่าท่านเป็นนักพูดที่เก่งมาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เด่นชัดเลย รายการอะไร รายการอะไร อะไรนะครับ
ไม่ทราบครับ
เอาไม่เคยดูเหรอสามน้าสามน้า <laughs> เห็นไหม เคยดูไหมสามน้าจำอวดหน้าม่านนะคะ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องฉ่อยใช่ไหมเรื่องฉ่อย ท่านก็เก่งเลยทีเดียวการพูดของท่านก็เก่ง ต่อไปคนที่สองก็คือ คุณปัญญานิรันดร์กุล นักเรียนเห็นไหมตามช่อง Workpoint ใช่ไหมคะท่านจะเป็นยังไงก่อนหน้านี้คือเป็นทั้งพิธีกร รายการต่างๆมากมายเลยใช่ไหมคะ แล้วก็เกมการแข่งขันต่างๆ ใช่ไหมคะท่านก็เป็นคนที่การพูดการจาฉะฉานเลยใช่ไหมคะ ต่อไปคนที่สามก็คือ คุณอุดมแต้พานิชรู้จักไหมอุดมแต้พานิชใครเอ่ย
ไม่รู้จักครับไม่
จมูกโตๆอ่ะ <laughs> ที่พูดเดี่ยวไมโครโฟน
อ๋อโน้ต
ใช่ใช่ต่อไป มาดูหลักการพูดนะคะ หลักการพูดแสดงความคิดเห็นหนึ่งข้อแรก ศึกษาเรื่องที่จะพูดให้เข้าใจถ่องแท้แจ่มแจ้งเพราะว่าอะไร เพราะว่าจะทำให้เราพูดในเรื่องนั้นได้ตรงประเด็น แล้วก็ดีนะคะ ต่อไปข้อที่สองกล่าวถึงข้อมูลหรือข้อเท็จจริงก่อน นักเรียนรู้จักข้อเท็จจริงไหม ข้อเท็จจริงคืออะไร คืออะไรข้อเท็จจริง เป็นยังไงคะ
จริง
ข้อเท็จจริงก็คือมันเป็นความจริงใช่ไหมคะ สิ่งที่เป็นไปได้สามารถพิสูจน์ได้ แล้วก็มีเหตุมีผลแล้วก็น่าเชื่อถือใช่ไหมคะ ข้อเท็จจริง ต่อไปข้อที่สามกล่าวความคิดเห็นของตนเองอย่างมีเหตุผลและมีหลักการเป็นยังไง เวลาเราจะพูดหรือแสดงความคิดเห็นอะไรออกไป เราต้องมีเหตุผลใช่ไหมคะ แล้วก็มีหลักการมีหลักฐานด้วยที่เราจะแสดงออกไป แสดงความคิดเห็นออกไป ต่อไปข้อที่สี่ พูดในเชิงสร้างสรรค์และมีข้อเสนอแนะ เวลาเราพูดนะคะ เราต้องพูดในเชิงสร้างสรรค์ ไม่ใช่พูดให้ผู้อื่นเสียหาย หรือได้รับความเดือดร้อนนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 มีมารยาทในการพูด การดูและการฟัง มารยาทในการพูด มีผู้พูดก็ต้องมีผู้ มีผู้พูดก็ต้องมีผู้ฟัง เพราะฉะนั้นเวลามีใครพูดเราก็ต้องเป็นผู้ฟังที่ดี เมื่อผู้พูดเขาพูดนะคะ ต่อไปข้อ 6 ควรเขียนแบบร่างก่อนพูด และปรับปรุงสำนวนภาษาให้ดี เวลาเราจะพูดอะไรก็ช่างแบบว่าเป็นหลักเป็นการเป็นงานใช่ไหมคะ มันก็อาจจะมีสคริปต์หรืออะไรให้เราเป็นแบบร่างในการพูด มาดูต่อ มาดูหลักการพูดที่ดีค่ะ ข้อแรก พูดตรงประเด็นและชัดเจน สไลด์นี้นักเรียนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะสไลด์นี้หลักการพูดที่ดีกับสิ่งที่ไม่ควรพูดหรือปฏิบัติ นักเรียนเห็นไหมคะเห็นเนาะ หลักการพูดที่ดีนะคะ ก็คือ 1พูดตรงประเด็นและชัดเจน 2พูดจาน้ำเสียงสุภาพนุ่มนวล 3พูดในเชิงสร้างสรรค์ แล้วก็ 4พูดสนุกไม่น่าเบื่อ แล้วก็ไม่น่าติดตาม ต่อไป สิ่งที่ไม่ควรพูดหรือปฏิบัติ ข้อแรกเลย ไม่ควรพูดจาส่อเสียดผู้อื่น 2ไม่ควรพูดออกนอกประเด็น 3ไม่พูดจาหยาบคายขึ้นกูขึ้นมึงไม่ควรพูด แล้วก็ 4ไม่ใช้ท่าทางที่ไม่สุภาพ ไม่ใช้ท่าทางที่ไม่สุภาพนะคะ มาดูบทกลอนสอนการพูดเดี๋ยว ให้ ต้า อ่านบทกลอนให้เพื่อนฟัง อ่านเป็นร้อยแก้วอะค่ะ อ่านเป็นร้อยแก้ว ได้ไหม
เป็นสุขนิยมเพียงลมปาก
ครับ
ได้อย่างโหยหงเพราะชีวะ ชีวหา แม้แม่นพูดดีมี
แม้นแม้น
แม้นพูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจาจงเพราะให้ ความ
ปรบมือให้ต้าด้วยค่ะ เย่เก่งมาก นักเรียนขาจากบทกลอน นักเรียนพอจะอธิบายได้ไหม เขาพูดถึงประมาณไหน การพูดแสดงความคิดเห็นเป็นยังไงคะ เป็นมนุษย์
คือมนุษย์
เป็นมนุษย์เนี่ยเป็นยังไงเขาจะนิยมชมชอบเราหรือไม่ชอบก็เพราะ
การพูด
การพูดหรือลมปากใช่ไหมคะ เพียงลมปากก็คือการพูดจาของเรานั่นเอง ถ้าพูดดีเป็นยังไง
พูดดีเขาก็
พูดดีก็จะมีคนชื่นชอบแล้วก็เมตตาเราใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราพูดไม่ดีล่ะ มีคนชอบไหม มีคน
ไม่ชอบ
ก็ไม่มีใครชอบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะพูดจาควรวิเคราะห์พิจารณาให้ดีก่อนที่จะพูดอะไรออกไปเนาะ เสียงใครตบมือ หรือทำอะไร
คายเหมือนจะอมหรือว่ามันกัดอะไรอยู่ทุกอย่างนะ
<laughs> มาดู ต่อไปบทกลอนที่สอง ขอเนนไทย เนนไทยว่างไหม
เป็นไท คุณหยุดได้แล้ว
วิ่งเหรอ
อะไรครับ
วิ่งอยู่เหรอ
เปล่าครับวิ่งไม่ได้
เอาเหรอ นึกว่าทำอะไร เสียงเหมือนกำลังวิ่งหรือเดินหรือไปไหนสักอย่างสะดวกอ่านไหม
กัดไหม
อ๋อโอเค อ่านบทกลอนให้เพื่อนฟังค่ะ
จะพูดจาปราศัยกับใครนั้นอย่าแต่ตะคันตะคอก แต่ตะคันตะคอกให้เคืองหูไม่ควรพูด อื้ออึงขึ้นมึงกู คน จะ อ่านไปเอาไปออก คนจะ
รู้
ลู่ลวง
เรื่อง
ลู่ลวงลามไม่คามใจ
ปรบมือให้เนนด้วยค่ะ เย้เก่งมาก เป็นยังไง บทกลอนนี้ สรุปได้ใจความว่ายังไงคะ
ได้ก็ จะพูด
จะพูดเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งเป็นยังไง จะพูดเรื่องอะไรเรื่องหนึ่ง
ห้ามพูดคำหยาบ
ไม่ควรพูดคำหยาบควรพูดจาด้วยคำที่สุภาพใช่ไหมคะ ไม่ควรพูดขึ้น
ครับ
มึงขึ้นกูใช่ไหม เป็นยังไงคะ เพราะว่าผู้ฟังเป็นยังไง อาจจะไม่ชอบ
จะไม่ค่อยสบายใจ
ใช่ ไม่ชอบ ไม่พอใจ ไม่สบายใจ แล้วก็ไม่เคารพเราขึ้นมานั่นเอง ต่อไป คราวนี้ครูแพทจะให้นักเรียนทำใบงานที่6เรื่องสรุปหลักการพูดแสดงความคิดเห็นจากเรื่องที่ฟังและดู นักเรียนยังจำได้ไหมหลักการพูดมีกี่ข้อ จำได้ไหมหลักการพูดมีกี่ข้อ อันนี้เขาให้เราทำเป็นแผนผังความคิด หลักการพูดแสดงความคิดเห็นน่ะ มี6ข้อ นี่ ให้นักเรียนเขียนแผนผังนี้ลงไปเลยค่ะ ในใบงาน หลักการพูดแสดงความคิดเห็น6ข้อด้วยกัน นักเรียนแคปหน้าจอได้เลย แคปได้ไหมมีใครแคปไม่ได้ไหมคะ แคปได้ไหม
ก็ได้ค่ะ
ไม่ได้ ให้เวลาลอก
เข้าใจแล้ว
แคปได้แล้วครับ
มีใครแคปไม่ได้ไหมมีใครแคปหน้าจอไม่ได้ไหม เติ้ลได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ครับ
เติ้ลได้เนาะชาร์จได้ไหม
ได้ค่ะ
ชาร์จได้
ตรงนี้เลยหรือเปล่าครับ
อะไรนะคะ
ชัดตรงนี้เลยหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ค่ะแคปแต่หน้าแคปหน้านี้ลูกเพื่อที่จะเอาไปทำใบงานครับ
อ๋อโอเคครับนะครับ
อ๋อโอเคนะอันนี้คือให้นักเรียนเอาไปทำใบงานนะคะตอบคำถามในใบงานเขียนเป็นแผนผังแบบนี้เลย แต่ไม่ให้ทำแบบนี้นะแผนผังให้นักเรียนทำรูปแบบอื่นเข้าใจไหม
ค่ะ
ทำเป็นรูปแบบอื่นนะคะอาจจะเป็นรูปต้นไม้ รูป ต้นไม้รูปดอกไม้รูปอะไรก็ได้ที่แปลกใหม่จากเดิมนะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ เจอกันพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ แดก สอนบอ <laughs> เดี๋ยวครูแดกบอกว่าพรุ่งนี้ถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกับครูแดกอีกวิชาหนึ่งนะคะวิชาสุขศึกษา สำหรับวันนี้ พอเพียงแค่นี้เนาะเจอกันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะทุกคน ครับ